รัฐบาลยึดทรัพย์จอมพลถนอม หลังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลารัฐบาลใหม่ของนายสัญญาธรรมศักดิ์ได้อาศัยอำนาจตามมาตรา สิบเจ็ด ออกคำสั่งยึดทรัพย์จอมพลถนอมทั้งหมดให้ตกเป็นของรัฐในทันทีทรัพย์สมบัติของจอมพลถนอมและพวกที่ถูกอายัดมีมูลค่ารวมกันมากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท มีการยึดทั้งอสังหาริมทรัพย์รถยนต์จำนวนมากรวมถึงบัญชีเงินฝากของจอมพลถนอมและภริยาที่มีมากถึง แปดสิบสี่ ล้านบาท ต่อมาหลังเหตุการณ์ หก ตุลาการเมืองได้พลิกผันอีกครั้งเมื่ออำนาจการปกครองกลับไปอยู่ในมือของทหาร จอมพลถนอมจึงได้ทำบัญชีขอคืนทุกอย่างที่ถูกยึดไป แต่ทางการคืนของให้เพียง ห้า รายการ รวมเป็นมูลค่าราว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท กระทั่งในรัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ซึ่งเคยเป็นลูกน้องของจอมพลถนอมมีความคิดที่จะคืนทรัพย์สินให้บางส่วน แต่ติดปัญหาตรงวิธีการคืนและกลัวประชาชนจะลุกขึ้นต่อต้าน จนผ่านมามากกว่า สี่สิบ ปีทรัพย์สินของจอมพลถนอมก็ยังคงถูกยึดไว้จนถึงปัจจุบัน